สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับวันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายกันนะครับผมดาวศุกร์ย้ายของวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับจนถึง 30 พฤศจิกายนนะครับผม ดาวธาตุน้ำสะอาดไปเข้าน้ำสกปรกมีเกณฑ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาที่เซี่ยงไฮ้กันอีกแล้วนะครับผมเดอะบันกันอีกรอบนึงนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เรามาเข้าคลิป ดาวศุกร์
ดาวศุกร์ย้ายราศีนะ
ย้ายครับผมวันนี้ผมอยู่กับหมอเอกดูดวงนะครับผม
ใช่ครับ
ปกติเราจะมานั่งแจมกันเรื่อยๆครับ
ผม ใช่ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่ากิจกรรมในการ
ครับผม
ทายดวงอัดคลิปนะฮะ
ครับผมแล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องความรู้โหราศาสตร์กัน
ครับ
คุยกันอยู่บ่อยๆวันนี้เลยมาอยู่ในคลิปผมบ้างเลย
ได้ครับ
ครับผมหมอเอกดูดวง มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เยอะถ้าอยากจะลองไปติดตามหมอเอกไปที่ไหนครับ
มี2 channel นะครับหลักๆก็คือ
ครับผม
เพจ Facebook หมอเอกดูดวงภาษาไทยเลยนะครับ Instagram นะครับ
ครับผม
หมอเอก47 MOR_EAK47 นะครับแล้วก็อีก
ครับผม
channel หนึ่งนะครับคือ TikTok อะไรนะตอนโน้ตอันนั้นก็
เอา
search หมอเอกดูดวงได้เลยเช่นกันนะครับ
ครับลองเข้าไปดูนะครับผมมีความสามารถหลากหลายมากอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่ดาวศุกร์ย้าย
ครับ ครับ อ่า
ดาวศุกร์เรา เดือนพฤศจิกายนนี้มีการย้ายนะครับตั้งแต่วันที่3ถึง30ก็คือต้นเดือนยันปลายเดือนเลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เข้าในตำแหน่งอะไรครับพี่เอก
ดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในตำแหน่งนิจหรือราศีกัน
ครับผม
นะครับแต่เราจะพูดถึงนิยามดาวศุกร์ก่อนดีกว่าครับหมออูว่านิยามของดาวศุกร์เนี่ยเขากล่าวถึงเรื่องอะไร
ครับผม สุขครับผมคนเรามีความสุขก็ต้องมีเรื่องของการเงิน
ครับ ครับ
มีเงินก็มีความสุข
ใช่
ความรักอีกหนึ่งอย่างก็
อ่า
ทำให้เกิดความสุขเกิดขึ้นได้
เพราะดาวศุกร์เนี่ยมองถึงเรื่องกิเลสทางโลกนะครับความหลงใหลความชื่นชอบกิเลสสมบัติทางโลกโภคทรัพย์ทางโลกเนี่ยคือนิยามของดาวศุกร์
ครับผม ครับผม ครับผม
และการที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในโหมดของราศีอะไรนะครับป๋า
ราศีกันคนคู่
ใช่
นะครับผมเป็นทวิภาวะราศีนะครับผม
นะฮะ และราศีกันยังเป็นราศีธาตุ
ธาตุดินนะครับผมดินสกปรก
ดิน ใช่
ดาวศุกร์เป็น
ธาตุน้ำสะอาด
น้ำสะอาดน้ำ ใสๆมาเจอดินสกปรก
ก็
น้ำเปลี่ยน
ใช่
สภาพแน่นอนจากสิ่งที่จะกินได้กลายเป็น
ใช่ครับ ก็ขุ่นละกินไม่ได้ละ
ขุ่นละ ใช่นะครับผม
นะ
พอเข้าในตำแหน่งนี้ปุ๊บความหมาย ที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของการเงินกับความรัก
ใช่
กลายเป็นว่าได้มาปุ๊บเฮ้ยมันสกปรก ความรักที่ได้มา
มันก็จะดูแบบว่าต้องได้มาด้วยแบบวิธีแปลกๆละ
ครับผม
นะครับการเงินที่ได้มาก็จะแปลกๆละมันจะไม่คลีนไม่ใสละ
ใช่อาจจะถูกกล่าวหาถูกตำหนิ
ครับ
ถูกคนมองได้ว่าเอ๊ะไปได้มาอย่าง ไม่ค่อยถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ ว่าดาวศุกร์ตำแหน่งเนี้ยมันก็จะส่งผลถึงว่าคนอาจจะพูดถึงในเรื่องการเงินเราแปลกๆในเรื่องความรักที่เราได้มาแปลกๆใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม ส่วนอีกอันนึงนะครับผมในตำแหน่งของราศีกันนั้น เกษตรของราศีกันนั้นก็คือดาวพุธ
ใช่
ดาวพุธเนี่ยเป็นคู่ธาตุกับ ดาวศุกร์อยู่พอดีเลย
ดาวศุกร์คือดาวพุธก็เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับคือราศีกัน
เส พอะไรนะที่เมื่อกี้บอกว่าเสพสม
เสพสมจนสมสารอันนี้คือพุธศุกร์ถึงกัน
ตาครับผม มาเจอกันพอดีเลยคราวนี้
กันชานะครับ
ครับ
ดาวพุธเนี่ยถือเป็นเหมือนเป็นเจ้าบ้านของราศีกันนะครับราศีกันคือบ้านนะครับดาวพุธคือเจ้าของบ้านเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาในบ้านก็ต้องเจอกับเจ้าของบ้าน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
คราวนี้พวกเดียวกันก็ยิ่งตามใจลุยกันไปใหญ่ไม่ว่าจะผิดจะถูกก็ไปกันหมด
ใช่ ครับ ก็ อวยกันไปหมดนะฮะ
ใช่ครับผมอันนี้คือนิยามและก็ตารางก่อน
ครับ
ครับส่วนลืมบอกไปว่าสิ้นเดือนช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับผม
ใช่ 27 ถึง 30
ครับผมเพราะว่าดาวศุกร์เราจะออกแต่ตอนนี้จะเข้าไปเล็งกับดาวราหู
อ่า
ที่อยู่ในราศีมีน
มีเพราะราหูเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันว่าราหูท่านย้ายในเดือนตุลาคมย้ายเข้ามีในเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นพอดาวศุกร์ ย้ายเข้ามาปุ๊บก็จะมีองศาช่วงวันที่จะเจอกันพอดีเลยจึงจะส่งอิทธิพลถึงกันในระดับองศาของดาวนะฮะ
ครับผม คราวนี้ความอยากมีอยากได้เจ้าโปรเจกต์อยากนั่นอยากทำโน่นทำนี่เหตุเกณฑ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแต่ละราศีแต่จะไม่เหมือนกันแต่ความหมายคือประมาณนี้
ใช่ ครับ
แต่ความสำเร็จนั้นจะบอกว่าโอกาสน้อย
อ่านะครับ
เราก็เลยมาเตือนกันก่อนว่าถ้าคิดอยากจะทำต้องลงมือให้เต็มที่
ใช่หรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็น short term นะเป็นกำไรระยะสั้นอ่ะก็ลุยก่อนเลยก่อนว่าจะถึงวันที่27นะ
ครับ ใช่ครับผม
นะฮะก่อนวันที่เพราะวันที่27ลงไปอ่ะถึงวันที่30อ่ะเออมันจะดูว่ามันยากขึ้น
ใช่ครับผมอันนั้นอาจจะตอนนั้นอยากจะมีไอ้นู่นไอ้นี่ให้ทำ
นะฮะ อ่า
ลองปุ๊บโอกาสจะสำเร็จจะยาก
ครับ
แต่ละราศีจะเข้าคนละเรือนคนละภพกัน
อืม
สิ่งที่จะเกิดจะเจอก็คนละแบบกัน
ครับ
โอเคเดี๋ยวแต่ละราศีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
ครับ
ครับผมมาพบกับการพยากรณ์ชาวราศี
สิงห์ฮะนะครับ
ครับผม ดาวศุกร์ย้ายของเดือนพฤศจิกาครับผม
ใช่ว่า
เข้าตำแหน่งนิจ
ใช่
ขจัง ชาวราศีเข้าในราศีกัน
ใช่ราศีกันเนี่ยเป็นภพเรือนเรื่องการเงินของชาวสิงห์นะไม่ว่าจะเป็นทั้งราศีหรือลัคนาเลยนะครับเพราะฉะนั้นฟังดูเหมือนจะดีแล้วนะเพราะดาวศุกร์เนี่ยแทนถึงสองเรื่องของชาวราศีสิงห์
ใช่ครับผม
การงาน
ครับผมใช่
นะครับ เพื่อนนะครับมาอยู่ในเรือนเงิน
ใช่ครับ ถูกต้อง
ฟังเหมือนทิศทางไว้ค่อนข้างสวยนะชาวสิงห์
แต่ผมอธิบายนิดนึง การเงินน่าจะดีแต่ทำไมถึงได้ตำแหน่งนี้แต่ไอ้คำว่านิดนี่คืออะไร
ครับ อ่า
ครับผมนิดในที่นี้ ไม่ใช่ว่าเงินหาย
อ่า
ไม่ใช่ว่าหาเงินไม่ได้
ครับ
แต่ลักษณะของ ดาวน้ำเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนิดตรงนี้ น้ำสะอาดที่เราบอกกันไปแล้วมาปนเปื้อนกับสิ่งสกปรก
ครับ ครับ
เงินที่ได้มา สกปรกหรือเปล่า
อ่าได้มาในรูปแบบไหน
แต่แบบไหนมันอาจจะมีช่วงโมงนี้อาจจะเป็นวาระกรรมของเราที่จะแบบได้มีคนมาสงสัยเอ้ยเราได้เงินมาได้ไงเยอะขนาดนี้
อ่า อืม อ่า
อันนี้
อยู่ๆเอ้ยทำไมอยู่ๆรวย
อยู่ๆเฮ้ยมึงไปหาเงินมาได้ยังไงโกงเข้ามาหรือเปล่า
อ่าอยู่ๆรวยใช่
คุณได้มาแบบผิดๆหรือเปล่าอาจจะเป็นลักษณะนี้
ครับ หรือเป็นเงินตามน้ำเพราะว่าตอนนี้เป็นทวิภาวะราศี
ถูกครับผม
ได้ตามน้ำมา
การที่เราไปทำงานมา
อืม
เราอาจจะทำผิดจริงๆก็ได้
อ่า
อาจจะเป็นในมุมนี้ก็ได้เพราะว่าทวิภาวะที่บอกเนี่ย
นะครับ
เราอาจจะโดนกล่าวหา
โดน
แล้วเราก็
ก็นี่ไงเรื่องการแก้ตัวเพราะมันถ้ายิ่งแก้ตัวอาจจะยิ่งรัดตัว
ไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัว ใช่ครับ ครับผม
นะฮะ
อีกมุมหนึ่งก็คือ เราเนี่ยเกิดความโลภมากเกินไป
ใช่
ไม่ว่าจะผิดหรือถูก ต้องไปโกหกเขาเพราะอยากให้งานจบอยากให้ได้เงิน
อืม อ่า
ก็มีเกณฑ์พวกนี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันอยู่ในภพของสาชะเช่นเดียวกันการติดต่อสื่อสารการทำสัญญาที่แบบเฮ้ย
ใช่ นะครับ ใช่ มันอาจจะเล่น
เล่
บาลีเล่นกับคน
นมุมเยอะมีอะไรแบบนี้เยอะแต่เพื่อเงิน
อ่า
อย่างเดียวเลย
ถ้าถามว่าถ้าเกิดทำเนี้ยช่วงแรกเขาได้เงินไหมฮะ
ได้ครับผม
อ่า
ได้
ช่วงแรกเขาได้นะ
เพราะว่าดาวน้ำอยู่ในดินเนี่ยยังไงก็ได้แต่แค่ว่าได้มานั่นน่ะถ้าได้มาอย่างสกปรกก็ความจริงก็จะถูกเผย
ครับ มันเรียกเงินร้อน
ใช่ครับผม
ถ้าเงินร้อนมาก็ร้อนไป
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ทำผิดหรือว่าท่านอยู่ในรูปแบบชั้นเชิงของเรื่องการตลาดอ่ะไม่ลงลึกจะแบบเป็น dark เนี่ยโอเคมันก็ถือเป็น marketing แล้วเข้าใจค้าขายก็มีการตลาดทำธุรกิจก็มีชั้นเชิงวางกลยุทธ์ได้มาด้วยไหวพริบด้วยความสามารถอันนี้ก็ถือว่าโอเค
ครับผม ครับผมใช่
แต่ถ้าได้มาด้วยวิธีแปลกๆละ
ครับ
อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าถึงเรื่องที่มันจะมีมุมเสียหายกัน
ครับผม
นะครับ
ถ้าลองเป็นเรื่องของความรักนะครับ
ครับ
มีตอนนี้เข้าพบกระดุมพระ
เอ้า
มีเงินก็มีความรักหรือเปล่าครับพี่
หรือว่าเขาแอบสะสมความรักไว้เยอะ
มีเงินก็มีความรักเข้ามา
ความรัก นะฮะ สายเปย์นี่หว่าเราในช่วงนี้นะฮะ
ครับผมอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ความดาวของความรักเรามาเป็นมุมนี้บ้างอยู่ในทวิภาวะราศี
อ่า
มีแฟนแฟนอยากใช้เงินอะไรตามใจหมด
ครับ
อยากจะเอาใจ
อ่า แล้วถ้าเกิดเป็นช่วงคนที่กำลังเริ่มประทับใจเริ่มจีบเริ่มชอบอะ
อันนี้เรียกว่าหลง
หลงใช่ไหมอยากได้อะไรก็ปรนเปรอ
ใช่ ถูกต้องตอนนี้เงินที่ได้มาก็จะไปกับเรื่องพวกนี้
อ่า ใช่
ครับผมเรื่องของความรักยอมจ่าย
ครับ
ยอมตามใจ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม
ครับ
เพราะว่าไม่ตามใจก็คงไม่ได้
อ่าก็ไปชอบเขาอะเนาะ
ประมาณนี้ ใช่ครับผม
มันกึ่งกึ่งหลงอะมุมเนี้ยเพราะ6 4มันเป็นคู่เสพสมไง
ครับผมเสพสมจนโทรมทรายใช่ไหมครับอาจารย์
มันกึ่งกึ่งหลง ใช่ นะฮะ
ไม่ใช่เพลงพิเศษนะครับ
มันต้องระวังเรื่องอารมณ์เพราะเราเข้าใจเวลาคนมีความรักมันเอาช้างฉุดมันก็ไม่อยู่
ใช่ครับผม
นะครับเข้าใจแต่เดี๋ยวปลายเดือน
ทุกอย่างจะเป็น step แบบที่เราบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะอะไรอะไรแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้พอในช่วงปลายเดือนปุ๊บดาวศุกร์กับดาวราหูของเรา
ครับ ถึงจะรับ
มาเจอในมุมสัมพันธ์กันพอดีเลย
ทำมุมเล็ก
เราอยู่ในภพอะไรเอ่ย
มรณะ
มรณะ
ใช่มรณะแฝงลาภะ
ใช่นะครับผม
อืม
ถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนที่มีความรักที่เพิ่งเข้ามา
อ่ะ
อยู่ในภพกระดุมพระวิ่งเข้ามรณะ
ลาภะ
มาแอบเข้ามาอยู่ในลาภะอีกทีหนึ่ง เอ๊ะ เขาจะเข้ามาทำอะไรกับลาภผลเราเนี่ย
ใช่ก็ต้องระวังเขาเข้ามาด้วยความแบบว่า ไม่ได้รักหรือประทับใจด้วยความที่เป็นเราแต่เขารักหรือประทับใจกับสิ่งของหรือเงินทองทรัพย์สมบัติที่เรามี
ครับผมเพราะดาวราหูนี่หมายถึง
อ่า
เขาคนที่เข้ามาหลอกลวง
ใช่
คนที่เข้ามาเพื่อที่จะมีจุดประสงค์
อืม ใช่
ครับผม
แล้วคนพวกนี้ที่เข้ามาด้วยความที่เป็นทวิภาวะและเป็นน้ำที่มันเจือทำโดปกอ่ะเขายอมได้ด้วยเพื่อผลประโยชน์ของเขานะ
ครับผม
เขาอาจจะทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะแบบ
ทำได้ทุกอย่าง
พีกายถวายตัวพวกนี้มันก็ทำได้เพื่อให้ได้เพื่อเงินทองหรือได้อะไรแต่
ถูกต้องครับผม เพราะว่าอยู่ในภพกระดุมพระ
ใช่นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ครับ อ่ะ พอเมื่อกี้เราบอกว่าต้นเดือนถึงกลางเดือนปุ๊บราศีสิงห์นี่การเงินดี
ครับ
พอมี ดาวราหูเข้ามาพอลองเปรียบเป็นเรื่องของการลงทุนบ้าง
ครับ
การเงินการงานบ้าง อ่ะพอมีเงินมีงานปุ๊บเฮ้ยปลายเดือนมีเกณฑ์ที่จะเฮ้ยมีอะไรใหม่ๆอยากต่อยอด
อยากต่อยอด อยากได้เงินมาต่อยอด
ได้ไปหนึ่งได้ไปสองแล้วเอ้ย เอาตรงนี้ไปลง มีเกณฑ์ครับดาวราหูนั้นจะมา
กระชากทรัพย์
ครับผมไป
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังระวังในการอยากได้แบบ overload หรือถ้าเกิดเราบอกไทม์ไลน์เนี่ยช่วงปลายเดือนหรือเขาเรียกว่าสัปดาห์สุดท้ายแล้วกันถ้าจะเอากระชับหน่อยคือวันที่ 27 ถึง 30 เนี่ย
ครับผม
นะครับเป็นจังหวะที่ถ้าเกิดท่านจะลงทุนหรือใช้เงินในช่วงนั้นนะ หรือขอซื้อของราคาแพงเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งอยากให้คิดเยอะๆมันมีโอกาสที่จะสูญ
ครับ ซึ่งการลงทุนตัวนี้ ที่จะสูญเองก็เกิดจากความโลภของตัวเองความอยากมีอยากได้
ใช่ อยากต่อยอดอืม
ใช่ครับผมมีใครมาเฮ้ยลง
อืม
20,000เอาไปเลย2 ล้านอ่ะอย่างนี้
อ่า อืม ต้องระวัง
ต้องให้ระวังเพราะว่า ในนวางตัวนั้นมันตอบว่าดาวแปดดาวราหูของเรานั้นมาทำการ ร้ายๆและมีวิธีการให้ลงทุนแบบแปลกๆปุ๊บมีผลกำไรดีๆ
อ่า ครับ
ทั้งหมดนั้น
อืม
ถ้าแบบนี้ได้เงินง่ายๆขนาดนี้ตีกันไปก่อนก็เลยครับว่าหลอกแน่นอน
ใช่ หลอกแน่หรือ
ครับผม
อยู่ๆท่านก็เกิดอยากได้ของมีราคาแต่โอเคถ้าอยากได้ของมีราคาอยากใช้จ่ายแล้วถ้าเป็นของเรานะ เออเราก็ไม่ขัดเพราะท่านหาเงินได้เยอะในช่วงต้นเดือน
ครับผม
ศุกร์ถึงราหูคนนี้ท่านอยากได้ของแพงอยากได้ของแบรนด์เนมนะ
อืม
อยากได้โทรศัพท์ใหม่ก็ได้เพราะมันมาจากสหชะ
ครับผม
นะอยากได้อุปกรณ์สื่อสารเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆโอเคถ้าเป็นของท่านเองเราก็ไม่ขัด
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปปรนเปรอ คนที่เราชอบคนที่เรารักก็ต้องระวังนิดนึงว่าเขาได้เราก็จะเขาจะเจือจางในความรู้สึกหรือเขาจะหายไป
ใช่ครับผมก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของดาวราหูที่จะมา
อืม
ค้นของที่เราอุตส่าห์หามาได้ไปนะครับผม
ครับ
ทั้งการเงินและความรักก็ให้ระวังให้ดีๆ
ครับ
ก็ทำอะไรรอบคอบมีสติครับผม
ครับ
อะไรที่ไม่ดีก็50-50 รู้ไม่จริง
อืม อืม
ลักษณะแบบนี้ตีไปก่อนเลยว่าหลอก
อ่าหรือไม่ก็
ใช้เวลาค้น
ปลายเดือนก็พักผ่อนก็ได้ฮะก็ถือว่าหาเงินมาเหนื่อยอยู่ทั้งเดือนแล้วปลายเดือนก็ไปเที่ยวก็ได้
ครับผม
ราหูมรณะลาภะไปเที่ยวก็ได้ที่สวยๆนะเนาะนะครับ
ครับผมโอเคอันนี้ก็คือเกณฑ์นะครับผมสำหรับดาวดวงเดียวที่จะมีเกณฑ์ที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับผมโชคดีทุกท่านครับชาวราศีสิงห์ครับผม
สิงห์ครับโอเคสวัสดีครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปการพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายนะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ ยอดไลค์ยอดแชร์ที่มีให้นะครับแล้วก็ยอดวิวด้วยนะครับผมขอบคุณอย่าง ยิ่งนะครับผมจากใจเลยนะครับครับผม ครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์คำถามอะไรถามเข้ามาได้เลยนะครับผมครับมีเวลาผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผมขอบคุณอีกทีนึงนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับที่ยังใครยังไม่ได้ทำนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ